ก็มีใครเขาเข้าห้องน้ำเขาก็รูดซิปธรรมดา นี่ถอดเข็มขัดดึงกางเกงลงมาถึงหัวเข่า สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ โดโด้สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้ Autistic Life Skill ครับ พาพี่โดโด้ มาปฏิบัติหน้าที่ ภายนอก เรา จะมา ส่งจดหมายเชิญชวน ในงาน หล่อเทียนแห่เทียนพรรษาฮะในจดหมายอาจารย์สาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่จำคนนี้ได้ไหมฮะเสื้อเหลืองๆเพื่อนผมชื่อตู่อีกคนหนึ่งเหมือนกัน ปิดประตูสิจะได้ออกรถ งั้นวันนี้ติดตามภารกิจ ของพี่โดโดไปทำอะไร ไปทำงาน กับพ่อได้ไหม
นะครับ
ได้ครับ ไม่ใช่นั่งรถไปแล้วกินอย่างเดียวนะ ต้องไปแจกอะไร แจกหนังสือ แจกหนังสือ คุณตู่รายงานด้วยวันนี้เราทำอะไรกันคุณจะไปทำอะไรเนี่ย
วันนี้เราจะทำหนังสือเรียนเชิญนะฮะ ให้มาร่วมหล่อเทียนวันที่ 11 กรกฎาคมที่พนิราชดำเนิน เวลา 8:30 น.นะฮะโดยมีเครือข่ายของเราในนามสภาวัฒนธรรมและชมรมคนรักบางกอกใหญ่
ยา
เราเรียนเชิญมา
หนึ่งกี่ขวด
หลายหน่วยงานโดยเฉพาะชุมชน ทั้ง 29 ชุมชนของเขตบางกอกใหญ่แล้วก็เรียนเชิญมาร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีของเขตบางกอกใหญ่ให้คงต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับวันที่
ขวด
11 กรกฎาคม 8:30 น.เราพบกันที่พื้นที่ราชดำเนินนะครับ
ให้พูดนิดเดียวพูดใจเลยอีกท่านหนึ่งคุณอ้อยฮะเครือข่ายวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ เครือข่ายสภาวัฒนธรรม เครือข่ายชมรมผู้สูงอายุ 033 วัดหงส์รัตนารามค่ะ
เดี๋ยวเราจะติดตามคลิปต่อๆไปจนถึง มีการจัดงาน หล่อเทียนและแห่เทียนพรรษาประจำปี 2567 นะครับ ไปเดินทาง เดี๋ยวเราไปกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก่อน
แล้วค่อย
ไป
ตะเวนมาทีหลัง
จดแจ้งเครือข่ายวัฒนธรรมฮะเดี๋ยว
ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็แวะมากรมกิจการ
จากบางกอกใหญ่เดี๋ยวเราไปพระราม 9เดินทางกันครับ ส่งจดหมายฮะ โดไปส่งจดหมายได้ไหม
ครับ
วันนี้ เข้าสถานที่ราชการ ทั้งวันฮะ โดโดหิวข้าวยัง หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวค่อยไปกินนะ ขึ้นรถไป ไปต่อเดินทางต่อ เสร็จภารกิจนะตอนนี้ก็ เติมพลังกันครับ หา ก๋วยเตี๋ยวกิน ตู่ จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนครปฐมคุณจะไปกินกับผมไหม
คอยคำตอบอยู่
ถ้าคุณไม่ไปคุณลงตรงนี้เลยนะ
โอเค
หน้าต่างเปิดหน้าต่างลงได้
จอดให้ลงเลยถ้าตัดสินใจไม่ไปอ่ะ งั้นเราก็มุ่งหน้าฮะ นครปฐม เราจะไปที่ไหน ไปไหน ไปไหนนครอะไร
จะกินก๋วยเตี๋ยวนครปฐม
เห็นไหม เห็นไหมจะมีคนจะร้องไห้แล้ว โดครับไป ไหนๆเหน็ดเหนื่อยจากการ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะจันเสาดมยาดมเลย
ยาดม
เหนื่อยมาก มานั่งกินที่ร้านนี้กันฮะสบายๆนั่งสบาย มีหลากหลายมีติ่มซำมีก๋วยเตี๋ยวร้านหอมฮะเคยมาหนหนึ่งแล้วหาที่นั่งดีกว่า ตรงไหนที่นั่ง ตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้ นั่งเรียบร้อยฮะ สาวๆพากันไปเข้าห้องน้ำร้านหอม
ไปเลย
ติ่มซำก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไป
อันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวของเขาฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกมีเนื้อก็มีหมูก็มีนะฮะ
เลย
เลือกก๋วยเตี๋ยวอะไรดี เลือกเอาก๋วยเตี๋ยวอะไร ร้านนี้ก็มีเมนูเป็นของทอด เพื่อนๆจะแคปหน้าจอนะฮะแต่อันนี้เป็นเมนูที่เป็นติ่มซำ
น้ำอะไร ชาไทย
เดี๋ยวพ่อสั่งให้ อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่ม
เดี๋ยวเขาที่ทำงาน
เดินทางกันแต่ละคนก็เข้าห้องน้ำห้องท่ากันนะ แล้วเขาก็มี เป็น
เดี๋ยวเขาที่ทำงาน
จานเดียวด้วยมีบักกุเต มีไข่กระทะ ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
นั่น
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
อื
ข้าวกะเพรา
ม
กะเพราหมูตุ๋นกะเพราเนื้อเปื่อยก็มี อันนี้เป็นขนมฮะ มาครั้งนี้เขามีเมนูหลากหลายให้เลือก
อืม เออ
สั่งก๋วยเตี๋ยวไปคนละชามฮะก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูเกาเหลา ข้าวหมูกรอบหมูแดงอะไรก็มี แล้วผมก็เลยสั่งไอ้พวก ทอดทอดพวกทอดทอดนี่ไป สามสี่อย่าง มากินด้วยกัน แต่ว่าถ้าเกิดอยากกินติ่มซำนี่เขาต้องไปดูที่ตู้
มือเขียวมือเขียว
อันนี้อาจารย์เสากับ คุณอ้อย ไปเลือกดูติ่มซำแล้วก็ส่งให้เขานึ่ง
ไม่ที่ทำงาน
แล้วก็มีน้ำ
เดี๋ยวเขาที่ทำงาน เดี๋ยวเขาที่ทำงาน
เป็นน้ำ เครื่องดื่ม ตามที่ให้เพื่อนๆดูเมนู มากินข้าวกันครับ ทำงานเหน็ดเหนื่อยฮะนั่งให้สบายๆห้องแอร์ แล้วก็ไม่วุ่นวายเบียดเสียดเนาะ
ชาเขียว
เครื่องดื่มมาแล้วของใครบ้างของพี่โดชาไทยใช่ไหม ชาไทยอันนี้คืออะไรฮะอัน ใบเตย โดอันนี้ของใคร ของตู่ <laughs> โดเจาะให้ นี่อันนี้ของพ่อ มาแล้วก๋วยเตี๋ยว มีอะไรบ้าง อันนี้เส้นอะไรเอ่ย เกาเหลาเกาเหลาของคุณตู่ คุณตู่เกาเหลารับไป
โอเค
บะหมี่หมูตุ๋นของใครบะหมี่ใครสั่ง
หมูตุ๋นหมูตุ๋น
บะหมี่เชิญครับ
เส้นเล็กเส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเนื้อ
เส้นเล็กเนื้อ
อ่ะ
เส้นเล็กเนื้อ เส้นใหญ่ ชิ้นเปื่อยอันนี้ของโดโด้
ว่า
อันนี้ต้มยำของผมอันนี้ของผม นี่ฮะ นี่ของโดโด้
อ๋อนี่ชามใหญ่แล้วเหรอคะเนี่ย
งามใหญ่สุดแล้วมั้ง
ชามใหญ่แล้ว
ไม่ต้อง
ผิดคาด
แล้วถ้าชามเล็กมันจะขนาดไหนคิดดูแล้วกัน
ผิดคาดนะเนี่ย
ไม่ต้องลำบาก
แล้วผิดคาด
อันนี้ทานอย่างนี้เลย ง่ายๆ
เกรงใจ
นะ
เกรงใจอ่ะ
เดี๋ยวพ่อปรุงให้ เดี๋ยวพ่อชิมก่อน ของโดโด้นี่ ไม่ต้องปรุงอะไรมากแล้ว โดโด้ก็ น้ำส้มหน่อย
จ้ะ
อร่อยแล้วเค็มไม่ต้องแล้ว น้ำส้มนิด น้ำตาลนิด แล้วก็พริกหน่อย โดกินเลย
อืมอืม
อันนี้ปีกไก่ทอด อันนี้ของคุณตู่
คุณตู่
ข้าวหมูแดง อันนี้ เกี๊ยวพี่โดเกี๊ยว อันนี้ไม่ใช้ละคุณอ้อยลองกิน
ค่ะ
ไปเลยครับ เกี๊ยวพี่โด
น้ำตาจะไหล
ปีกไก่ ปีกไก่ไปทางนู้น
อ่า
จะได้ทานด้วยกันยังไม่หมดนะเนี่ย
เนี่ย ทานกัน
อืม
เดี๋ยวพัก
นี่อะไรนะถุงทอง และนี่ก็ปอเปี๊ยะทอด เห็นก็บอกเป็นปอเปี๊ยะผัก นี่ถุงทองอันนี้ไปตรงนู้น เดี๋ยวค่อยยกสลับสับเปลี่ยนกัน
ทำไมผมด้วย
กินกุ้งอร่อย
ขายหลายปีแล้วนะ รสชาติ
ไม่
กินกุ้งไม่ได้เลย
มีปอเปี๊ยะก่อน มือดีกว่า <laughs> มือดีกว่า อืม อืม อืม
โอ้คมทอง
เกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอดจะเป็นแบบน้ำจิ้มไก่ ปีกไก่ทอด ไม่ไม่ต้อง เดี๋ยวค่อยปิดแลกกัน อ่ะอันนี้แลกนะเอาอันนี้แลก นี่แลก อันนี้ถุงทอง อืม ควันขึ้นเลย อืม
มา อืมอืม อืม อืม อืมอืม
ถุงทองถุงทองก็เป็นแบบน้ำจิ้มบ๊วย ไส้หมูอร่อย ก็ใช้ต้นหอมมัดนะกินได้ เกี๊ยวทอด ก็อะไร เอาแรกกับเกี๊ยวทอดพวกเขาจะเอาเกี๊ยวทอด
อืม
เลย ติ่มซำมาฮะ
มีหลายอย่างค่ะ
กลางเลยกลางเลยครับ
กลางเลย
นี่อันนี้ใช่ไหมที่ผมอยากกินนี้ เต้าหู้ขาว เอาไปทางนู้นมั่งก็ได้ครับ
เออ
นี่ครับบรรดาติ่มซำ
อืม
วางไปก่อนเดี๋ยวค่อยยกแลกเปลี่ยนกัน ใครอยากกินอะไรก็
อ่า
สลับสับเปลี่ยนกันไปครับ
จ้ะ
แต่เนี่ยเมื่อกี้ผมเล็งอันนี้ไว้ มีฮักเก๋า อันนี้เหมือนกันใช่ไหม
จ้ะ
มีเต้าหู้ไข่ด้วย อาจารย์เสายกไปทางนู้นเลยยกไปทางนู้นเยอะๆ เต้าหู้ตัวนี้ ที่เห็นเมื่อกี้เห็น เดินเข้ามาเห็นโต๊ะ ที่เดินผ่านเขากินเลยนึกอยากกินเต้าหู้ เพราะว่ามาที่นี่เมนูอันนี้ยังไม่เคยกิน
กินไปกินมาแล้วมันก็ไม่เหมือนปลา อ๋อติดผมพี่อ้อยติดพุง
เอานี้ไหม
ปลาไม่ใช่ แต่เนี่ยพอกินไปกินมา เขาเรียกอะไรอีก ไม่รู้เหมือนกัน เออ
กินอันนี้
เออ
เขาเรียกอะไรอ่ะเกี๊ยวเหรอ แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีซอส XO เอาซอส XO ติดมาหน่อย
ลำบาก
อืม
เยอะมาก มือ
โต๊ะกินก๋วยเตี๋ยวให้หมด
มันอยู่ในช่อง
สั่งมาเต็มโต๊ะโด้เลยสับสนไงไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี
อร่อยมาก
โดโดนั่ง อืมอืม
อาจารย์ เต้าหู้อาจารย์
อืมเอาเลยครับ มาเมนูที่อยากจะชิม
เป็นฟ้า
กินก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว เห็นนี้มันน่ากินนะเต้าหู้ขาวๆแล้วก็ เขาจะเป็นสองชั้น แล้วก็มีหมูอยู่ตรงกลาง
ขอน้ำขวดเลยครับ น้ำเย็นนะ
สำหรับคนชอบเต้าหู้สั่งน้ำเพิ่มน้ำเปล่าขวด น้ำเปล่าเพิ่มขวดนึง เรากินเป็นไหมเต้าหู้
ระวังร้อน
อืม
ระวังร้อน
ไม่ร้อนแล้ว
ร้อน
แต่ไม่ชอบแต่ไม่ชอบหัดให้กิน เป็นไร
อืม
แล้วแต่อารมณ์อีกละปล่อยเขา แต่ส่วนมากโดโดจะชอบของทอดมากกว่า
อ๋อ
นี่ก็เต้าหู้
น่าจะเป็นที่เลยไป
วันนี้จะเน้นเต้าหู้หน่อย
หอประชุมเขาเรียกอะไรอ่ะ
เลยเข้าไปอีกสะพานหนึ่งใช่ไหม
เออ
ถ้าใครสั่งน้ำ
ที่งานสำนักงานกรมเรือ เห็นน่ะ ราชนาวิกสภาเออใช่
เอาชิคโช ใส่ชิคโชหน่อย
ก็ยังกำหนดไม่ได้
อ่าแต่เขาลงในเฟซอะ27
คือว่า
28เขาให้คนลงไปจองที่นั่น
ไปเปิดของเราผมก็ขอสั่งเนี่ยครับ ผมจะไปชมสนามหลวงว่าก็ยังตัดสินใจไม่ได้
สนามหลวงไม่
ถ้าเราไปจรนะมันก็นั่งที่ดี
กินเยอะๆกินเยอะๆคุณตู่อะ จะอยู่กินอีก สักเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เนาะ
ๆใช้เราหน้าดู
ชี้ทำหน้าจะร้องไห้หลอกว่าจะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวนครปฐม พอเสร็จงานเราก็ที่จริงเราจะส่งกลับให้ขึ้นรถเมล์กลับไปตั้งแต่เสร็จงานแล้วล่ะ ขอร้องอยากนั่งรถมาด้วย
ที่รุ่นน้องรับมุกเลย
อืม ข้าวเช้าก็ไม่ได้กินมา คุณตู่เขาเป็นคนน่ารักฮะใครๆก็ชอบแกล้งเขา
ยืนจริงมีคนไปแอบถ่าย
<laughs> ก็มีใครเขาเข้าห้องน้ำเขาก็รูดซิปธรรมดา นี่ถอดเข็มขัดดึงกางเกงลงมาถึงหัวเข่า มีใครเขาฉี่แบบนั้นน่ะ นี่ฮะเพื่อนๆนึกภาพเนี่ยคนเสื้อเหลืองนะฮะ เข้าห้องน้ำชายอ่ะ ใช่ไหม ใครๆก็รู้เข้าห้องน้ำชายใช่ไหมเขาก็รูดซิป นี่ดึงกางเกงลงมาถึงหัวเข่า
นะ
มีภาพลับนะฮะ FC คนไหนอยากดูถ้าคุณตู่ก็
เดี๋ยวตัวพูดน่าดู
ต้องไปดูในอะไรนะต้องเข้ากลุ่มไลน์ <laughs> ต้องเข้ากลุ่มไลน์ แกเป็นคนน่ารักใครๆก็ชอบแหย่ชอบแกล้ง
เคยบอกว่า
เริ่มอิ่มกันฮะเนี่ย อันนี้หมดแล้วเนี่ยที่ตั้งเริ่มอิ่มเริ่มเกี่ยงแล้วก็เลยเอามาทาน
ยาที่พระ ยา ที่ไปพากินข้าวหมูแดง ร้านอะไรนะ
โอ้ข้าวหมูแดงผมไปกินสารพัดร้านเลยคุณบอกวันนั้นผมจำไม่ได้แล้ว
ล่าสุดนะ
แถวไหนนะ
ถนนสายนี้แหละ
ถนนสายนี้ข้าวหมูแดง อ๋อต้องเลี้ยวเข้าไปตรงสายหนึ่ง บางเชือกหนังบางเชือกหนัง ร้านนายอ้วน
อันนั้นว่า
นายอ้วนเยาวราช โอเคอิ่มกันไหมอิ่มกันไหมอิ่มกันไหมเอาอะไรอีกไหม
อิ่มมาก
นี่ครับก็ขอบคุณทีมงานฮะวันนี้เร่งด่วนเพราะว่าเราจะไปแจกจดหมายเชิญเนาะอีก2 วันงานจะเริ่มก็ต้องเชิญให้เสร็จภายในวันนี้ เดี๋ยวเราคิดตังกันดีกว่าเนี่ยเราอิ่มไหม
นะ
ครับเช็ดปากเอากระดาษเช็ดปากเช็ดปากพอแล้วพอแล้ว
ยังเจ็บ
เขาบอกเหรอ หรือไงแล้วเขาจะจำได้หรือว่าเรากิน มากน้อยแค่ไหนแล้วถามเขาที่ คิดตังยังไง
การเก็บ
เปล่าหรอกไปตรงนั้นก็ไปได้แต่กลัวว่าเขาจะเพราะเราสั่งอะไรเยอะแยะไปหมด
11
โต๊ะ12อ่ะ ของเราโต๊ะ12ถามคิดตังยังไงจ๊ะ
ต้องไปจ่ายเคาน์เตอร์
แล้วจะจำได้เหรอ จะจำได้ว่ากินอะไรบ้างบอกเขาโต๊ะ12ใช่ไหม
ไม่ต้องฟัง
เออ ไปงั้นเจอกันที่รถครับเดี๋ยวผมไปจ่ายตังค์
ขอบคุณค่ะ
อ๋อต้องไปจ่ายตรงนี้ มาดูซิกี่บาท นี่ครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ โอเค ไปขึ้นรถเลยครับ ครับ ครับสวัสดีครับอ่ะ ก็เท่ากับว่าวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจนะครับเพื่อนๆครับ โดหลบรถหลบรถขึ้นทางนี้ งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับ เป็น Autistic Life Skill นะพาพี่โด ปรับสังคมให้เป็นโรงเรียน เปลี่ยนพ่อแม่ให้เป็นครูฮะโลกกว้างของโดโดยังมีอีกเยอะก็ต้องพาเขามาเรียนรู้โลกกว้าง ยืนพูดไปนี่คือหากุญแจรถในกระเป๋าไม่เจอ <laughs> ไปครับภารกิจ ก็ต้องใช้รถของสถาบัน เปิดได้ยัง ไม่ใช่รถตัวเอง เปิดยากหน่อย เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ับสวัสดีครับอาจารย์สาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทีมงานขอบคุณทีมงานทุกคนครับ
ครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับพี่โด
เดี๋ยวเขาที่ทำ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดตามให้ด้วยไปนะครับ
เจอกันคลิปต่อไปครั
สวัสดีครับบ๊ายบายกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยไปด้วยนะครับไปดูไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บบ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับบ้านยัง ไปไหนต่อทำอะไรต่อ ออก
ออกกำลังกายที่บ้านออกกำลังกายที่บ้าน
กำลังกายกับ ออกกำลังกายกับพ่อนะ
ออกกำลังกายกับพ่อ
ไป